You know what's cooking? Boom!
ไปเดอร์ซอเปิดมาฮะจีน Jabz วิ่งขวาตัดหนึ่งกันไว้แล้วตอนนี้ Jabz ยังไงต่อโดดเข้าแล้ว จัดการ first blood มาก่อนฮะท่าน New Esport ครับ นำไปก่อนฮะ0-1โอเวอร์ลอดครับเวล3เดอร์ซอเปิดมาครับโอซุนชาร์จเต็ม กระชากเข้าคลีผมให้มันหานนะโรลลิ่งเก้งมาแล้วช็อคเวฟดีครับ ช่วยกันตีตีหินไปแล้วช่วยกันตีเขาคลองเปิดมา Jabz อยู่ในล็อกพอดีครับสกอร์เป็น1-1ครับ Among Us กับด้านโนของ New Esport เดี๋ยวรอดูว่าเลเวล6เลเวล7นี่ เดินเกมได้เดือด กว่าหรือเปล่านะทั้งปักทั้งทางด้านไทยโกเลีย ทันเดอร์ซ้ายไปลงไปแล้วที่แคนนี่ลูนะลีสแนนครับการพิสคานาเมนก็ไม่รอดอยู่ดีฮะเจอมีดหนึ่งแล้วตีซ้ำย้ำมาต่อไป ปิดไม่ได้ครับผม ต้องโหวตแล้วเดี๋ยวมันหายไป สมโคครับผ่านหน้าไปอิลิซิออฟครับอัดทางด้านดีดีซีครับตีรถก่อดิสอาร์มแบบไม่หยุดนะครับลัคกี้ช็อต ทางด้านตัวของดีดีซีครับ อาเบดแอคทีฟมาเป็นรีเจเนเรชั่นนะ คู่ถอยครับผมยามาเตะครับ ออมเข้ามาต่อ สับเน้นๆครับผมติดล็อกช็อคเวฟดึงมาที่นั่นยามาเตะสกิลว่ากระชากขึ้นบนไปฮะ เตะหน้าทิ้งก่อนทางด้าน Jabz ครับผมแล้วเบลตี้ลูครับ ยันลงต่ออย่างละรอฮะ แปดนี่ซอครับแบบไม่หยุดเลยครับโมสุดแล้วนี่อาเบดครับผม ยิงกดช่วยไปครับคู่คู่จะรอดหรือเปล่าครับยามาเตะตายไปที่เรียบร้อยฮะ แทนกระชากครับผม ลากไปฆ่าบนไฮกราว อีกครั้งได้เปิดมาใส่ด้านไวมอนไวมอนไม่รอดฮะเหมือนกันครับน็อกมอนสกอร์เป็น3-2มีดลอยใส่ก็ไปที่ด้านแบรี่ฮะแบรี่โดนเข้าแล้วหรือเปล่าทางด้านของแบรี่ไม่รอดเหมือนกันฮะทีสเวตจัดการไปตีใส่ด้านของแคนดี้รูนครับโรลลิ่งยิงมาครับอัดเต็มเข้าย้ำต่อที่ด้านของแคนดี้รูน ทีนี้ตีย้ำต่อครับสับเน้นๆสับแบบไม่หยุดยั้งผมดับเบิลคิวนั่นทรีซาเวตครับ สกอร์เป็น5-2ฮะ สวามาโคเข้ามาแล้วทางด้านซ้ายไปลุนออกด้านบนเป็นลุนเฮดจะโรลลิ่งเจอดีมคอยไว้ก่อนฮะทางด้านนี้ก็โรลลิ่งกิ้งสวนเหมือนกันครับโรลลิ่งบอลเดอร์ครับจับจัดการด้านดีดีซีไปสกอร์เป็น6-2ฮะปากก็เลี้ยง หวดได้อย่างรวดเร็วแล้วก็เก็บนะฮะ รูนมาเรื่อยๆฮะรูนเฮดนั่นเองฮะแฟนทอมแอสซินอันนี้ก็ อยู่ที่เงิน 3,500 เน็ตเวิร์ฮะ ซ้ายเปิดไปตีมยาวเสร็จแคนดี้รูนตีคลิหนึ่งที ตีคลิยังอีกรอบรอปามีดไปแล้วก็ดิซิมิเลนถอยออกทางด้านแคนดี้ลูนเจอกริมย้อนกลับมาฆ่าตายครับ ไวมอนจัดการนั้นแคนดี้ลูน แล้วก็กดผ่านไปครับ ดู power clock ไอ้เสากระตุกครับโมสุดอัดหนักไปที่คูโค่คูโค่ไม่รอดฮะเจอบอดี้บล็อกแล้วตีด้านล่างนี้ครับอีกรันได้ปาดผ่านเข้ามาฮะต้องโดดถอยก่อนครับทางด้านของทีสเวดีมคอยจับล็อกไปที่โดงแพโกฮะ สับย้ำไปฮะ อีลูซิลอผ่านมาฮะ ใส่หนักจะเซฟด้านนี้กดแอคทีฟมาเป็นอิลูชันครับอาเบด โดนเข้าแล้วหรือเปล่าโรลลิ่งเดอร์ชนเข้าไปครับอาเบดเรียบร้อยฮะ ทางด้านแฟนทอมแอสก็ทีสเวทครับ เหลือเครมอนแล้วก็วอยสโตนนะโอ้โหวางสตาร์ติกซอมลงไว้ครับไกลไม่ออกครับทางด้านของแบรี่เรียบร้อยเจอไซเลน แคนดี้ลูดเข้ามาครับแอสโซเซฟแล้วก็ทำการเปิดรีสแนนทางด้านไวมอนแตกครับ DDC ผมเจอกลิปแต่ว่าเปิดทางด้านตัวของฝั่งโรดี้เดอร์ชนอัดเข้าไปผมมีฮุกปั้นไว้ก่อนหน้าคู่คู่ตายครับ โมสดครับผมล็อก select target ได้ฮะ สกอร์เป็น8-6ครับ
And over here,
วางด้านฟิลกับไวซิออฟผ่านเข้ามาแล้วโรลลิ่งชนเข้าไปที่ด้านโมสดครับ โมสดว่าไงจะรอดหรือเปล่าแจ๊บโดนกระตุกยับรัวๆฮะกระตุกแบบไม่อยู่ในนั้นแล้วแจ๊บตายส่วนอาเบดก็ไม่รอดผมเจอด้านแบรี่จัดการครับเอาแล้วฮะตอนนี้ด้านนิวสปอร์ตโถมเข้ามามันจัดการไปได้ครับ มาฮุกมาจากวันนี้ครับพาวเวอร์คล็อกจับล็อกไว้หนึ่งใส่ด้านของไวมอนฮะ โรลลิ่งทันเดอร์ก็มาปาดครับผมทางฝั่งของไวมอนตายครับ ส่วนด้านนี้โรลลิ่งมาใกล้ DDC สวอตบัคเคิลจิ้มไปไม่โดนจับ จับสมองเดินถอยออกฮะเตะหน้าทิ้งไปก่อนเจอแอสซอลเซฟผมแล้วก็ดิสซิมิเลตครับดึงอีเทอร์ไว้โรลลิ่งกิ้งหนีไม่พ้นนะ ทางด้านแจ๊บตายครับโดน DDC เก็บสกอร์เป็น8-10ครับเงินนำอยู่ 1K ครับทางด้านนิวอีสปอร์ตฮะไม่อยู่เลย ขึ้นมาเป็นซ้อมผมแล้วก็จับล็อกเต็มครับ แต่ไม่ต้องฮุกแต่มานาฮุกไม่มีเราเจอสตาร์ติกซอลสวนครับไวมอนผมล่อซื้อแล้วถอยออกมาได้ผมทาเดอร์แจ๊บกับคิงโรลลิ่งครับบอลเดอร์เข้าไปใส่ครับบอลสุดตายเองฮะ โอ้ ยินให้กล่าวคู่คู่ครับ วานาโนสวครับทางด้านโมซุนฮุกมาจากนี้จัดเต็มไปฮะ จับล็อกโผล่คล็อกลงไว้ครับผมแล้วก็ RP จะรวบเปล่าใส่ด้านโดของฝั่งแม็กนันเรียบร้อยผมโดนเชิญแบบเต็มข้อไปฮะคิลลี่สเปย์ครับ DDC ฝั่งด้านบนนี้ก็พุชกันต่อครับอาเบดฮะ ไล่กดย้ำต่อโรลลิ่งมาตรงวันนี้ชนเข้าเต็มฮะ ไซเลนไประวางแมนดีไซน์สปอร์ตสปาร์เคิลย้ำต่อแล้วก็โรลลิ่งเดอร์ครับดีมคอยจับล็อกมาไม่ทันครับ RP จับรวบเสียลูกบอลเลยฮะเชื่อกันตีลูกบอลแต่ลูกบอลมันอยู่นานมากผมกลิ้งไปต่อได้แล้วก็สปอร์เคิลไปต่อดับเบิลดิสแทนนะพยายามจะเปิดแมปแล้วก็กริมผมหาเดิน DDC ไม่เจอครับ บิงแล้วครับทางด้านนี้ครับอ้าว ชิลแครสไปติดคอครับผม ยังไงต่อสปอร์เคิลพุ่งออกไปอีกครั้งฮะทางด้าน PA ฟาร์มอยู่นะน่าจะเจอ PA หรือเปล่า ไม่เจอครับ
Scanning for enemies.
มืดมิดกันเลยทีเดียว รอซื้อ skill ไปได้2 skill เลยนะ3 skill เลยด้วยฮะแมกนีไท RP แล้วก็ดีมคอย แต่นี่คือไม่มี RP นะเขาเข้าโรชานเลยเหรอหรือว่าเช็คเฉยๆครับ มาจังหวะนี้ใส่ด้านของไวมอนครับ ไวมอนก็จะกลีบออกไปได้เปล่าครับตัวนิ่มๆบางๆฮะเจอทูหลอดเคาะจากวงนอกไป ยิงทางด้านล็อกเก็ตแฟลกขึ้นไฮกราวแอสโซเซฟแล้วก็รีสแนนใส่ด้านคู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 พุ่งถอยมาแล้วมีดลอยไปนั่นแคนดี้ลูนครับเดินผ่านด้านของอีเทอร์เลมแนน ดีซิมเลนลงล่างไปครับทางด้านอาเบดจะมาไซเลนยับต่อฝ่ายด้านแคนดี้ลูนก็แอสโซเซฟถอยกันไปหนึ่งทีฮะ เก็บตังค์ซื้อยูเซปเตอร์ไซโคเซตอัพครับวอยสปีดฮะ ด้านนี้ครับดิสแนนเปิดผ่านไปฮะ พุ่งมาจังหวะนี้ครับใส่เต็มที่ไวมอนเจอเคสวนไปสะดุ้งเลยครับและสตาร์ดิสตอมขั้นไปก่อนครับแล้วซันเรชีเข้ามาไฟเผาย้ำอีกทีใส่นั่นของไวมอนไวมอนตาย PA ได้เข้าดับดิกสุโนโลครับละลายเลยฮะเจอเผาเลือดผมเจอเรื่องของแคนดี้ลูนแล้วก็เข้าตีย้ำต่อที่โรชานะ และนี่ครับแคนดี้ลูนเจอดีมคอยช็อคเวฟผ่านยังไว้ครับสกีว่ากระชากไปแคนดี้ลูนไม่รอดฮะ แต่ทางด้านนี้ก็ตีโรชาโลเหลาเน้นๆครับมีด้านตัวของ ฝั่งสแต็กแอตแทกสปีดครับสกิลครับเฟเวอร์นั่นเองฮะ เฟเวอร์ไปแล้วครับ ช็อคเวฟเอาแจ๊บเข้าไปเอาอาเบสแนนเอจีบอกแจ๊บเข้าไปสตันสะดุดไว้แล้วก็กิ้งออกมาอาพีจับรวบไว้บอกเล่นคูคู่คูคู่สกีว่าถอยไปภารกิจหลบหนียังไงกันต่อดีดีซีผมโดนช็อคเวฟปาดสามผมติดสโลกันหมดเลยฮะ ได้สแนนเอจีครับนักล้วงในตำนานครับล้วงเอจิไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอมองอัส ไล่ออมผ่านมาแอสตอเซฟหนึ่งทีผมทีสเวเจอไซโคเซดับทางด้านอาเบดครับผมจะมาไฟนิ่งลิฟช่วยได้หรือเปล่าโรลิงไปฮะ ออกรอรับอยู่กับผมเล่นไว้บอลแล้วโรลิงตัดแบบไม่อยู่เลยสวัสดิ์ก็จิ้มไปเรียงสามครับทางด้านตัวของปาร์คครับเสียจิตไปทีสเวตกับไว้บอลตายครับและนี่ครับโบโซนตายเป็นการเจอคู่คู่ข้าไปทีมคอยดึงจับล็อกไว้ผมกลิ้งปาดเข้ามาย้ำต่อยที่ซูออฟครับใส่ด้านแคนดี้ลูนแคนดี้ลูนเรียบร้อยส่วนแจ๊บผมโรลิงถอยไปแล้วทางด้านคู่คู่ครับผม รอปิงหรือเปล่าไอ้ปิงยังไม่ได้ผมเจอดิสเบิลแล้วก็มีเซเลนย้ำต่อฮะ ฝั่งนี้ยิงกดไปที่นั้นยามาเตแล้วก็ DDC ก็อาจจะเป็นมังกี้คิงบาร์ต่อหรือเปล่านะ หรือว่าคอนเซ็ปต์ฟ้ามังกี้คิงบาร์ต่อแปลงเกาะเอาไว้จิ้มทางด้าน PA ฮะ บุกมาเต็มๆผมชามิ่งดีครับอาเป็ดตายฮะ โดนดักฆ่าผมจากยามาเตแล้วก็นั่นคอกเวิร์ครับโมสุด บุ๊ส
Dire structures are fortified.
ช็อคเวฟดึงมาใส่นั่นไปเรียบด้านบนนี้ก็บวกกันดีมคอยจับล็อกไว้ใส่โคนยิงกันไว้ก่อนครับดิสเลนเปิดมาโรลลิ่งไปฮะเอ้าโอ้เท่จังเปิด BKB แล้วก็เปิดทางด้านตัวของฝั่งนี่ฮะโรลลิ่งครับผมเท่จัดครับผมลูกบอลทองโรลลิ่งกิ้งไปใส่ด้านไปเรียบผมยูซิออฟตามหลังย้ำต่อทีซาเวครับสับหน้าไป double kill ครับผม
Last long?
ก่อนหน้าก็เก็บนั่นวอลสปีดไปนะสกอร์เป็น16-17เงินกลับมาสูสีกันอีกครั้งครับนำอยู่ 1K ครับนิวอีสปอร์ต มีดลอยมาโอ้สับ critical 1,000ครับผมละลายครับโบสุด แล้วโรลลิ่งกิ้งมาย้ำต่อเตะหินแล้วใส่เลนมาอีกทีเปิดบีคีบีสวนนาทีสเวตจะเป็นลมครับผมเจอที่สามตีไม่ได้มีดลอยไปแล้วสับคลีพันครับผมแตกพ่ายไปเนี่ยครับทางด้านของแบรี่อาร์พีจับรวบลูกบอลไว้แล้วอีเทอร์ดึงสวนนั่นคูคู่ไปทางฝั่งนี้ก็ถอยกันยาวผมเลือดน้อยกันทั้งนั้นครับคูคู่ผู้เสียสละครับโดนไล่ต่อเดี๋ยวลีสแนนเปิดมาส่วนมาโคครับตีลักกี้ช็อตสโลเรียบร้อยครับดีซีจัดการคูคู่ไปได้ครับส่วนบนนี้ก็พุชเลนกันไปฮะ ทางด้านของ PA อย่ามาเตะขึ้นมาต่อครับผมความเดือดขึ้นแล้วฮะโดนฮุกอัดเข้าไปผมจะเล่นโบสุนแล้วตีเสร็จแล้วแจ๊บแจ๊บกิ้งเข้ามาย้ำต่อจับรวบเป็นสามผมเรื่องของไว้บอลเรียบร้อยไปแจ๊บผมบีเคบีกิ้งถอยกับเขาไปเชิญด้านของแคนที่หลุนตีคลี1,600ครับอัดหน้าด้านดีซีใส่ย้ำต่อที่โทวลอนโทวลอนโดนไปครึ่งเปิดมาเป็นด้านของบัตรซุปเปอร์นว่าผมช็อกย้ำต่ออีกทีผมจะมาเตะตายผมตีไข่ไข่ก็แตกไปที่เรียบร้อยและโบสุสวูอัพกลับไปได้ผมส่วนด้านนี้โรลลิ่งกิ้งมาผมแจ๊บเจอด้านของแคนดี้ลูนก็พยายามจุกกลับไปอยู่กลิมย้อนกลับมาย้ำต่อดิซิเบตหลบไปอีกต่อด้านข้างมีดลอยมาขึ้นข้อ1,400เตะหินมาตามหลังครับผมจอมเนตี้ครับของด้านจับนะ เจ็บแซด ตายสี่ครับผมด้านนิวอีสปอร์ตฮะ โดนตีไปสับย้ำต่อผมด้านแบรี่เรียบร้อยฮะ มีดลอยมาไม่คลีครับผม นี่คลี1,700แล้วใส่คลิป คลีคนนี้ประมาณ1,500 1,600มีสตันนะผมแล้วก็ โดนถอยมาหรือเปล่าใส่หนักเลยครับผมแล้วก็ RP จับรวบมาจังหวะที่ลุมเล่น PA ครับจังหวะนี้ครับคูคูแล้วก็ใส่อีกสองวอลโบคอมโบไปครับแพนเนทรานมาก็ไม่อยู่เจอตีคลินิคอลกระชากย้ำต่อแบรี่ตายเหลือเล่นแคนดี้ลูนแคนดี้ลูนเจอครับผมสับเน้นสับเน้นใส่โคนพยายามยิงไว้เจอสับย้ำต่อดิซิเมตออกลงด้านล่างโรลลิ่งชนไม่ได้ผมจะอีเทอร์ไว้สตันใหญ่เปิดมาสับคลีดอกสุดท้ายพันโนทีมไว้ครับปิดเกมกันไปฮะ23 ซาเวทครับผม triple kill แล้วก็ชนะไปด้วยสกอร์ 28-20 ครับในเกมแรกฮะ32 นาที Among Us Victory เฮ้ยแตกเฮ้ยกระจุยกระจายครับผมรุม PA นี่เจอ RP รวบทันทีทันใดฮะหมดจากเซนทอนก็มีทางด้านตัวของแมกนานี่แหละ key หลักสำคัญครับผม offlaner คู่คู่ฮะ combo เดือดจริงครับผม RP ปุ๊บ Static Storm ย้ำต่อนะฮะ และ Dream Coil ครับ โอ้ my god holy moly ก็อย่างที่บอกคือ Among Us เนี่ยต้องการ key item อยู่หลายอย่างนะฮะ กว่าที่จะ fight New Sport ได้ขาดลอยนั่นคือ 1 ก็คือ BKB ครับ 2 ก็คือ Aghanim ของนันปักนะฮะ นะอาจจะมีเสริมเติมขึ้นมาหน่อยก็คือ Abyssal Blade ในการจับตายครับผมพอออกไอเทม Black King Bar มานี้ก็เริ่ม Impact นะ Among Us จัดการ New Esport ได้ง่ายครับผมเพราะว่า Chain CC ของ New Esport ต่อไม่ได้ครับ ที่หนักสุดคือแพงโกฮะทางด้านตัวของ Rolling ครับผม Rolling Thunder เนี่ยมันได้ไม่ออกมันเจอทางด้านตัวของ RP รวบเอยหรือว่า Dream Coil อากานิมเอยนะ นี่แหละครับตัว Disable ของด้าน New Sport โดนตัดทิ้งไปแล้วก็เรียบร้อยทางด้าน Among Us เนี่ยได้สบายนะครับผม
สุดยอดเลยครางเสียงอมังยูเอสให้ฟังหน่อยครับ
Among Us ขอบคุณครับผม2,000 ดาวครับคุณอัมพล ขอบคุณครับผม ค้างทุกวันเลยครับคุณเซฟเสียงไปเปิดตอนเช้าเนี่ย